ลองหาต้นเล็กช่วยกันนะครับต้นเล็กที่สุดในนี้มีต้นไหนบ้างที่มันไม่โตเท่าเพื่อนเนี่ยยากนะท่านผู้ชมนี่เสมอกันหมดอันนี้คืออาจารย์จริงๆนะฮะอาจารย์ในเรื่องของวิธีการปลูกนะฮะการดูแลรักษาเราไม่ได้พูดถึงว่าอาจารย์ที่ไปสอนมหาลัยนะอาจารย์ลงมือจริงแบบนี้เทคนิคมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะเรื่องของการบำรุงให้ต้นมันโตได้ขนาดแบบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สวนพ่อเลี้ยงสารการหรือพ่อเลี้ยงคิดนะครับพ่อเลี้ยงคิดนี่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชม 12,000 ต้นอลังการงานสร้าง 12,000 ต้น โอ้โหท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยดูกี่ทีกี่ทีก็ขนลุกขนลุกคือเรารู้ว่ามันแพง
ครับ
ตัวนี้พ่อเลี้ยงคิด เอาง่ายๆเลยที่1ไร่1ล้านบาท ต้นละหมื่นเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมฮะต้นละหมื่น
ได้สิครับเพราะไปดูมาแล้วจีนก็ไปแล้วเวียดนามก็ไปแล้วครับครับ
ได้เลย แพงก็หมื่ นบาทได้แน่นอนท่านผู้ชมแล้วฝั่งนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะหลายๆท่านนะครับกูรูในเมืองไทยนี่เยอะมากท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าไหหลำมันเข้าแก่นช้าเวียดนามมันเข้าแก่นเร็วตัวนั้นเข้าแก่นตัวนี้ไม่เข้าแก่นไหหลำมันไม่สวยเวียดนามสวยกว่าหรือบางคนก็บอกว่าไหหลำสวยกว่าท่านผู้ชมเอาของจริงดีกว่าฝั่งนี้คือไหหลำนะครับท่านผู้ชมนี่ไหหลำทั้งหมด
ครับ
ปลูกที่หลังบุก
ครับ
ปลูกที่หลัง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งท่านผู้ชมแล้วมาดูกันผมจะเจาะให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆกับตานะครับว่า มันเข้าแก่นหรือเปล่านะครับเข้าแก่นหรือยังอันนี้คือไหหลำนะฮะ
ครับใช่ครับ
ไหหลำ 100% ท่านผู้ชมผมตรวจสอบแล้วนะครับทั้งใบทั้งลำต้นทั้งอะไรคือไหหลำ 100% แน่นอนมันต่างกันท่านผู้ชมใกล้เคียงกันนิดนึงแต่ต่างกันนะฮะเดี๋ยวผมเจาะให้ดู อันนี้คือเจาะไม่เจาะก็มั่นใจอยู่แล้วนะครับว่ามันเข้าแก่นตัวเนี้ยนะ อันนี้กี่ปีครับพ่อเลี้ยง
5 ปีครับ
5 ปีนะครับท่านผู้ชม5 ปีครึ่งทางแล้วนะ10 ปีขายนะมาแล้วนี่ยังไม่ทำอะไรเลย ท่านผู้ชมนี่แก่นเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวมีชัดกว่านี้ อันนี้เพิ่งเจาะเข้าไปนิดเดียวเองนะ โอ้โหท่านผู้ชม ดูนะครับอันนี้แก่นหรือเปล่า
ครับใช่
แก่นไม้นะครับชัดเจน
แก่นไม้แก่นไม้แก่นไม้
สีมันเข้มมาก นี่ยังมีอีกท่านผู้ชม นี่มหาศาลนะครับแสดงว่าไหหลำนี่เข้าแก่นแน่นอนนะครับ5 ปีนี่ที่จริงมันเริ่มเข้าตั้งแต่ปีที่3ท่านผู้ชม3จะเริ่มเข้านะครับแล้ว5 ปีอย่างต้นนี้นี่เข้า สวยไหมครับ
เข้มดีเนาะ
สีเข้มมากยิ่งเข้มยิ่งแพงท่านผู้ชมลายไม้ยิ่งสวยยิ่งแพง พ่อเลี้ยงคิดครับตัวนี้คือไหหลำที่ปลูกก่อนเวียดนาม1 ปี
เวียดนามก่อน
เอาเวียดนามก่อน
เวียดนามก่อนอันนี้ช้าไปปีหนึ่งครับ
ช้าไปปีหนึ่งโอเคครับวันนี้เราดูแล้วเนี่ยในสวนพ่อเลี้ยงคิดสวนนี้กี่ต้นครับรวมทั้งหมด
สวนนี้น่าจะ 7,000 ต้น
7,000 ต้น
ครับ
ท่านผู้ชมครับพ่อเลี้ยงคิดปลูกรวมแล้วเนี่ย 12,000 ต้นนะ 12,000 ต้นเนี่ยราคาประกันขั้นต่ำต้นละ 10,000 บาทเอาจริงๆคือขั้นต่ำนะจริงๆเลยท่านผู้ชมกิโลกรัมละ500 บาทเนี่ย 12,000 ต้นเป็นเงิน120 ล้านบาทนะครับ แล้วผมพูดเนี่ยไม่ได้ลอยนะครับไม่ได้ยกเมฆมาจากไหนท่านผู้ชมเราไปดูกันมาหมดแล้วว่าในจีนในเวียดนามราคาจริงๆแล้วเขาขายกันยังไง แพงนะครับท่านผู้ชมแพงจริงๆ ต้นละเป็นหมื่นเนี่ยมันทำได้จริง
ครับ
ต้นละ2 ล้านบาทก็พาพ่อเลี้ยงไปดูแล้วนะครับต้นละ2 ล้านบาทที่ประเทศเวียดนามท่านผู้ชมอันนี้ในประเทศจีน ถามพ่อเลี้ยงว่าในประเทศจีนเนี่ยที่เราไปดูไม้ฮวงหัวลี่ในเกาะไหหลำเนี่ยกับของเราเนี่ยของเราสู้เขาได้ไหมฮะ
ได้สบายเลยครับ
เนาะ
ได้สบายเลยครับ
ของเรานี่สวยกว่านะสวยกว่าในจีนด้วยซ้ำนี่ตัวเนี้ยนะ
เขา 10 กว่าปีอ่ะ
รุ่นนี้เลย
เรา5 ปีอะรุ่นนี้
ของเขา10 กว่าปีรุ่นนี้ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
อันนี้คือของจริงนะที่ไปดูกันมากลับไปดูคลิปย้อนหลังได้พ่อเลี้ยงคิดกับผมนี่ยืนคุยกันเนี่ย
ครับ
ท่ามกลางสวนไม้ฮวงหัวลี่ที่นู่นแล้ววันนี้มายืนคุยกันตรงไม้ฮวงหัวลี่ที่เกาะไหหลำ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมย้ายนะครับจากเกาะไหหลำไปฝั่งประเทศเวียดนามบ้าง
ครับ
ท่านผู้ชม
ครับ
ฝั่งโน้นคือพยุงเวียดนาม
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวเราดูนะครับอันนี้พยุงไหหลำนะ ท่านผู้ชมสวยงามมากๆพ่อเลี้ยง
ครับ
อันนี้ปลูกมาเนี่ย การตายเยอะไหมฮะอัตราการรอด
ตายนี่มีน้อยมากครับน้อยมาก
น้อยมากต่างกันไหมครับกับเวียดนามกับไหหลำเนี่ยเรื่องอัตราการรอดก่อน
ผมว่ามัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะที่เหลือนะมันจะตายสัก1-2%ครับ
ครับ อันนี้ให้เจาะต้นไหนครับ
เอาแล้วแต่
ต้นไหนก็ได้เนาะโอเค
คุณโต้งเลือก
มาจัดมาอันนี้ไม่เลือกครับ <laughs> จัดเลยเพราะผมมั่นใจนะว่ารุ่นนี้มันยังไงก็ชัวร์เพราะติดกัน ฝั่งนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยว ถ่ายตรงนี้ให้นิดนึงอยากให้เห็นฝั่งนี้อ่ะอันนี้คือเวียดนามท่านผู้ชมนี่มันชัดเจนมาก เวียดนามนะครับฝั่งเมื่อกี้นี้เราไปเที่ยวเกาะไหหลำกันนะฮะนี่ก็ข้ามอ่าวตังเกียนะฮะมาฝั่ง เวียดนาม เดี๋ยวท่านผู้ชมผมเจาะให้ดูนะครับนิดนึงอ่ะเจาะให้ดูเลย ว่าแก่นมันเป็นยังไง ของเวียดนาม นี่เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาเจาะไปแป๊บเดียวเอง นี่ท่านผู้ชมสี โอ้สีสันดูดิ แดงแป๊ดเลยครับ
ปีหน้าเจาะไม่เข้าแล้ว
โอ้ย โอ้ยดูสีสันท่านผู้ชม สียิ่งเข้มยิ่งแพงนะครับท่านผู้ชม นี่สีสัน อันนี้คุณภาพจริงนะฮะคุณภาพของจริง สวนพ่อเลี้ยงคิดนี่เบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ ดูสีครับ
ใส่แว่นดูดิ
อันนี้แก่นนะแล้วไม่ได้เลือกต้นด้วยนะเมื่อกี้ไม่ได้เลือกนะครับต้นไหนเดินมาชนต้นนี้เอาต้นนี้ก่อน สีสันสวยงามมาก พ่อเลี้ยงคิดครับ กลิ่น
อืม
รุนแรงมากอันนี้ออกหอมนะครับออกกลิ่น
ปีหน้าจะแรงกว่านี้
ดอกกุหลาบ ไปได้แรงกว่านี้ท่านผู้ชมผมว่ากลิ่นนี่มันผสมกับขี้ไก่หรือเปล่า กินรุนแรงเอาพ่อเลี้ยงอันนี้พ่อเลี้ยงสีทนนะครับปลูกไป 4,000 ต้นนี่ก็ 4,000 ต้น40 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราพาชมนิดนึงนะพ่อเลี้ยงคิดอยากให้พาชมข้างในนิดนึงว่าสวนนี้นี่มันอลังการงานสร้างจริงๆแบบนี้
ครับ เชิญครับ
น้อยสวนนะครับที่จะเป็นแบบนี้พ่อเลี้ยงคิดอันนี้อายุกี่ปีครับ
อันนี้6 ปีมัน 6 ปีประมาณ2
6 ปี
เดือนครับ
ครับ
6 ปี
แล้วระยะปลูกเนี่ยกี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
4 คูณ 4ครับ
4 คูณ 4
4 คูณ 4อันนี้เราจัดทรงเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เราจะไม่จัดอีกแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้คือจบแล้ว
อันนี้คือสังเกตนะครับว่าเราสร้างตาไม้ด้วยนะครับ เห็นว่าเราจะตัดกิ่งแบบนี้ครับเหมือนที่เฒ่าแก่บอกครับ
ครับ อ๋อให้มันเกิด ครับให้มันเกิดตามไม้
เราจะ ให้เกิดตาไม้เราจะสร้างอันนี้ จัดทรงเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อเลี้ยงครับอันนี้ระยะห่างนี้เท่าไหร่ฮะเอาจริงๆเลย
4 เมตร 4 เมตรครับ
นะ 4 1 2 3 4ท่านผู้ชม1 2 3 4 คูณ4 เมตรท่านผู้ชม
4 คูณ 4ครับ4คูณ4
ซ้ายมือขวามือ4 คูณ 4 เมตรระยะนี้เนี่ย
1 2 3 4ครับ4
หลายคนบอกว่า4 คูณ 4 เมตรเนี่ยมันจะไม่โตแต่ผมดูมันโตนะพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยครับ
โตครับโต
โตนะ
คือช่วงที่ผ่านมาเราพยายามจะจัดทรงให้มันได้
ครับ
เห็นเหตุผลที่เราจัดทรงก็คือ เราอยากได้ลำไม้ที่สวยเนาะ
ครับ
แล้วก็สร้างตาไม้ด้วยแต่สังเกตว่าคุณปอนโพสข้างบนนะครับกิ่งที่เราตัดเนี่ย
ครับ
มันจะมีตาไม้ที่สวยอันนี้เฒ่าแก่สั่งไว้
อ๋อโอเค
สร้างตาไม้ให้เยอะๆ
อ๋อโอเค
เราก็จะจัด
ยิ่งตาเยอะยิ่งแพงยิ่งสวย
ครับ ยิ่งมีมูลค่าครับยิ่งมีราคา
มีราคา ขึ้นมาอีก
ครับ
ท่านผู้ชมผมยังไม่เห็นต้นเล็กๆเลยนะที่นี่ ตรงกลางนี่ไม่ได้มีต้นแหว่งต้นขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะท่านผู้ชมสวยงามมากเมื่อก่อนพ่อเลี้ยงครับเมื่อก่อนนี่เราต้องทาปูนขาวตลอด
ครับ ทาปูนขาว
ครับแล้วได้ผลไหมฮะตอนนี้ทาปูนขาว
ก็ได้ส่วนหนึ่งครับแต่ว่า
ได้ส่วนหนึ่ง
ตอนนี้ก็ทาไม่ไหวต้นมันใหญ่
ครับ
มัน เป็นคันพ่วงเลยไม่ไหวถ้าเอาปูนขาวมา
ปูนขาวมานี่คือไม่ไหวจริงๆต้นทุนนะครับทั้งต้นทุนทั้งแรงงาน
รถพ่วงเลย ครับ มันมีต้นทุนทั้งแรงงาน
ทั้งค่าแรงงานท่านผู้ชม
ครับ
โอ้สวยงามจริงๆตรงขนาดนี้สวยขนาดนี้อ้าวเชิญครับทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะสอบถามนิดนึงว่าท่านใดเคยไป เวียดนามเคยไปจีน พ่อเลี้ยงสีทนครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
เชิญทางนี้นิดนึงขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้สวยสวยงามฝั่งนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์พ่อเลี้ยงสีทน พ่อเลี้ยงสีทนครับ
ครับผม
ที่ไปที่ประเทศเวียดนามเนี่ยไปที่เกาะไหหลำด้วยในประเทศจีนต้นกำเนิดของพยุงไหหลำ เมื่อกี้เราไปดูละพยุงไหหลำที่นู่น
ครับผม
กับพยุงเวียดนามที่นี่เทียบกับที่เราไปดูในจีนในเวียดนามต้นตำรับเขาจริงๆเนี่ยเราสู้เขาได้ไหม
สู้ได้ครับผม สู้ได้แน่นอน
น่าจะสวยกว่าด้วยซ้ำนะ
ครับ สวยกว่า
แบบนี้
สวยกว่าไอ้เวียดนาม
ครับแล้วเมื่อกี้เห็นแก่นแล้วเนาะ
ครับเห็นแล้วครับผม
ของพ่อเลี้ยงคิดนี่แก่นโอ้โหมาจากไหนไม่รู้นักหนานะครับ
สุดยอด
มาจากขี้ไก่แน่นอนนะฮะ สูตรสำคัญสูตรสำเร็จเนี่ยขี้ไก่เนี่ยมันจำเป็นไหมพ่อเลี้ยงคิดในการ
จำเป็นมากครับผมว่ามัน
ดูแลตัวนี้
save ต้นทุนได้เยอะนะ
ครับ
save ต้นทุนได้เยอะนอกจากขี้ไก่นี่เราจะฝังเอารถ แทรกเตอร์ล้อยางผานหกครับ
ครับ
กรีดเป็นร่องแล้วก็ฝังขี้ไก่ด้วย ฝังขี้ไก่เสร็จปุ๋ย15 15ลงแล้วก็ปิด
อ๋อ
ข้างบนนี่ก็ บินโดรนพ่นอาหารเพ่อมันประหยัดกว่า
ใช้เยอะไหมครับหมายถึงขี้ไก่นี่ต่อต้นเฉลี่ยแล้วประมาณต้นละกี่กระสอบครับ
ปีนี้ต้นละ1กระสอบ
ต้นละ1กระสอบ
ครับปีนี้นะ
ครับ
ปีหน้าต้นละ2
ปีหน้าต้นละ 2อันนี้คือทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ปีละ1กระสอบ
ครับ ครับ
ให้ปีละ1กระสอบต่อต้นนะผู้ชม
1 กระสอบต่อต้นนี่มาประมาณ2
ถามว่า
ปีแล้วครับแต่ว่าแรกๆก็ครึ่งเนาะแบ่งครึ่งก่อนครับแรกๆครับครับ
ครับ ครึ่งกระสอบก่อน นะ ท่านผู้ชมครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ยนี่เรื่องสำคัญมากนะแต่ที่เราไปดูมาทั่วประเทศไทยท่านผู้ชมสวนที่ประสบความสำเร็จสวยงามแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาปลูกแล้วเขาปล่อยนะท่านผู้ชมมันมีหลายสวนที่บอกโอ๊ยโตแล้วปล่อยได้ มันไม่ใช่นะท่านผู้ชมปีหนึ่งขอปีหนึ่งใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเราปลูกยางพาราเราต้องการผลผลิตน้ำยางเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยนะน้ำยางไม่ออกนะครับไม่ค่อยออกได้น้อยมาก แล้วตัวนี้ถามว่าเราปลูกเนี่ยต้องการผลผลิตไหมต้องการผลผลิตของมันก็คือแก่นไม้ด้านใน
ครับผม
แก่นไม้ด้านในของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยนะทั้งสายพันธุ์เวียดนามทั้งสายพันธุ์ไหหลำเนี่ย มันก็ต้องการ input output เนี่ยมันต้อง balance กันนะฮะ input ก็คือสิ่งที่คุณใส่เข้ามาเนี่ยก็คือพวกขี้ไก่
ครับ ครับ
พวกปุ๋ย
ครับ
นะครับการดูแลเรื่องหนอนเจาะลำต้นอะไรพวกนี้มันต้องมีนะท่านผู้ชมอันนี้หลากหลายมากนะครับมันไม่ได้ว่า
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเทียบกับไม้อย่างอื่นที่เราเคยปลูกมา ก็ถือว่าง่ายนะพอเลี้ยงคิด
ครับครับ
นะครับแสดงว่าประเทศไทยนี่สู้เขาได้
สู้ได้สบาย
สบายเลยท่านผู้ชมแล้วเถ้าแก่เจืองมาแล้วด้วยส่วนนี้เถ้าแก่เจืองนี่คือประธานบริษัทหงมู่เวียดนามนะครับแล้วก็ดร.หลิวซินประธานบริษัทหงมู่ไหหนานในประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เขามาดูที่นี่เขาบอกเลยว่ามันเจริญเติบโตเร็วกว่าต้นตำรับ
ครับ
เร็วกว่าที่จีนเร็วกว่าที่เวียดนาม
ครับ
และที่สำคัญแน่ๆเลยท่านผู้ชม แก่นไม้คุณภาพดีมากสีไม้ลายไม้เนี่ยไม่ได้แพ้ต้นตำรับเลย
เข้มเลย
เข้มเลยเข้มกว่าต้นตำรับสวยกว่าต้นตำรับเมื่อวานเราไปดูของพี่เอ
นะครับ
ก็เท่าแก่เจืองก็ไปดูมาละเนาะเท่าแก่เจืองก็ไปดูของพ่อเลี้ยงสีทนไปดูมาแล้วนะครับสามท่านเนี่ยทุกวันนี้ต้องเป็นอาจารย์แล้วท่านผู้ชมของเกษตรกรทั้งประเทศไทยคือสวนแรกๆเนี่ย ทุกคนต้องดูแล้วฟังจากคนที่เขาปลูกมาก่อนคนที่เขาทำประสบความสำเร็จมาก่อนแบบนี้ท่านผู้ชมผมต้องการแบบนี้นะครับแล้วก็ ผู้รู้ต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยบางทีดูในตำราอย่างเดียวบางทียังไม่เคยเห็นไม้ของจริงด้วยซ้ำแต่เรานี่สัมผัสมาตลอดจนถึงขนาดนี้ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนสวนใหญ่ขนาดไหนสวนเล็กขนาดไหนเราไปหมดท่านผู้ชมเล็กนิดเดียวก็ไปนะดูแลแน่นอน คุณกุ้ง
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับคุณกุ้งนี่
เชิญครับ
รู้ว่าบริษัทหงมู่มาวันนี้นะครับมา เยี่ยมนะครับมาให้กำลังใจกันเนี่ยก็มานะครับเป็นเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ พ่อเลี้ยงคิดก็เป็นประธานเครือข่ายนะครับเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แห่งประเทศไทยท่านผู้ชมมีทุกภูมิภาคของประเทศไทย
ค่ะ
ตอนนี้นะครับกิจกรรมมันอาจจะมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่มีการส่งไม้ออก
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีการส่งไม้ออกเมื่อไหร่ที่มีการ จัดสัมมนาใหญ่ๆท่านจะรู้ท่านจะเห็นแน่นอนนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ประจักษ์ด้วยสายตาของท่านเนี่ย ผมบอกเลยว่าต้นละ 10,000 บาทมันทำได้แน่นอน 10,000 บาทนะครับต้นหนึ่งในเวลา10 ปีเนี่ย สามารถมีแก่นไม้ได้เนี่ย20-40 กิโลนะครับก็ตกประมาณกิโลกรัมละ500 บาท ราคาประกันขั้นต่ำนะอันนี้ผมอยากจะบอกเลยท่านผู้ชมราคาประกันขั้นต่ำคือเราไม่พูดเยอะนะเราไม่พูดเยอะไว้ก่อนนะครับเราพูดแค่นี้ว่าถ้าสมมติ ราคาประกันขั้นต่ำกิโลกรัมละ500เนี่ย20-40 กิโลก็ตกต้นละ 1-20,000 บาท ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม 1-20,000 บาทแล้วคราวนี้ท่านดูว่ากี่ต้น นับดูนะครับ10 ต้นแสนอะ10 ต้นแสนบาท10 ต้นแสนบาท แล้วถามว่ามันต้องเหนื่อยไหมมันไม่แทบไม่ต้องทำอะไรถ้าติดแล้วนะครับปีหนึ่งใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะฮะท่านผู้ชมมันง่ายขนาดนั้นเลย แล้วหลังจากที่พี่กุ้งปลูกมาเนี่ยช่วงแรกๆลำบากหน่อย ลำบากนะสู้รบกับหญ้ากับวัชพืชกับอะไรแต่พอโตขึ้นมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็การดูแลก็ไม่ได้เยอะเหมือนพวกไม้ผลไม้อื่นนะคะอย่างโกโก้นี่คือถ้าเราไม่ทำดอกเราไม่พ่นฮอร์โมนไม่อะไรมันติดดอกจริงแต่มันไม่ติดลูกแถมติดลูกแล้วปุ๊บคุณก็ต้องพ่นธาตุอาหารให้ครบถ้าไม่ครบข้างในก็ลีบ
ครับ
ก็คือก็ขายไม่ได้แต่ต้นพยุงนี่ก็คือปีหนึ่งอย่างเรา ประหยัดตังก็ขี้ไก่อย่างที่พี่พ่อเลี้ยงคิดบอกอะค่ะแล้วก็ขี้ไก่เสร็จแล้วก็เสมอ15เราก็ใส่ตามอย่างปีนี้ใส่แค่หนเดียว ใช่ไหมคะมันก็สวยงามขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าโอเคมีทุนมากขึ้นมีการดูแลมากขึ้น
ครับ ครับ
จะใส่มากขึ้นกว่านั้นก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้เราก็มองว่า ใหม่ๆเราก็ต้องค่อยดูแลเพราะรายได้อย่างส่วนอื่นหรืออะไรเรายังไม่นั่นแต่การดูแลของมันเหมือนไม้ยืนต้นซึ่งดีกว่าสักมากค่ะที่แพร่นี่ปลูกสักกันเยอะแต่ก็ราคาไม่ได้เลย
ครับ
สวนหนึ่งก็ได้เงินกันต้นหนึ่ง50 บาท100 บาทแต่ก็ใช้เวลา10 ปีเหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยคือโตดีมากเลยค่ะ5-6 ปีเพราะที่สวนก็5 ปีกว่า
ครับ
6 ปี ทีหลังพี่พ่อเลี้ยง
ครับ
ปีหนึ่งอะค่ะแต่ทีเนี้ยคือเราไม่ต้องไปดูแลเลยมาก
ครับ
มันเป็นไม้ยืนต้นถึงเวลามาแล้วปุ๊บถ้ามีกิ่งไหนที่มันจะโน้มหรืออยู่ในแนวลมแรงๆเราก็ตัดแต่งกิ่งให้มันสูงเหมือนต้นยางเพราะที่บ้านก็ปลูกยางพาราเหมือนกัน
ครับ
การเติบโต แบบเดียวกันเลย
ครับ
แบบเดียวกับยางเลยค่ะแต่ว่ายางก็อย่างว่า7 ปีแต่อันเนี้ยคือถ้า7 ปีแล้วปุ๊บ แก่นแบบสวย ยิ่งนานปียิ่งสวยยิ่งมีราคา
สีเข้มมากนะเมื่อกี้สุดยอดเลย
ใช่ ใช่
พ่อเลี้ยงคิดครับ
แล้วมั่นใจค่ะ
คราวนี้ผมอยากให้พ่อเลี้ยงคิดเนี่ยบอกถึงว่าเทคนิคมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะที่จากที่บริษัทหงมู่ไปดูแลทุกอย่างแล้วก็ไปให้คำแนะนำมาทุกอย่างเนี่ย การเจาะหลุมใส่ปุ๋ยหรือการนู่นนี่นั่นเนี่ยคราวนี้มันมีอย่างอื่นอีกไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงให้ต้นมันโตได้ขนาดแบบนี้
ผมว่า คนเรากินข้าววันละ3 มื้อเนาะ
ครับ
พืชเขาก็ต้องการอาหารแต่ว่านานๆทีถ้าเราให้เขาเนี่ยเขาก็โตช้า
ครับ
แต่ว่ายิ่งเขามาอยู่ด้วยกันเยอะๆแบบนี้ มันต้องยิ่งให้ครับเพราะว่า
ครับ
เขาจะแย่งอาหารกัน
ครับ
สิ่งสำคัญมันก็ไม่ได้ยากครับใส่ขี้ไก่ ปุ๋ย15 15ถ้ามี16 16ก็ได้แต่ว่า 15ก็ดีมันประหยัดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามีสารอาหารคือพืชเขาต้องการสารอาหารหลักกับอาหารรองนะครับ
ครับ
อาหารหลักก็คือ NPK ปุ๋ยได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราให้ข้างล่างแล้วเราให้ข้างบนด้วย
มีโดรนด้วย
โดรนบินด้วยประหยัดมาก เหตุผลทำไมเอาโดรนมาบินพ่นเพราะมันประหยัดสตังค์ประหยัดเงิน
ครับ ครับ
ถ้าเราใส่ปุ๋ยแปลงนี้เราหมดไป 20,000 นะถ้าบินโดรนนะ
ครับ
2-3 พันใช่ไหมค่าบินโดรนก็ไร่ละ100นะ
อ๋อ ครับ
ไร่ละ120ไร่ก็ 2,000 ก็ปุ๋ยก็สารอาหารปุ๋ยนะครับบอกรายละเอียดตรงนี้
ทางใบใช่ไหมฮะ
ทางใบครับก็ทางใบก็มีหลักและมีรอง
ทางใบ ครับเป็นปุ๋ยทางใบ
เท่านั้นครับ แล้วแก่นเขาจะสวยแล้วมีเทคนิคเดี๋ยวค่อยคุยกัน
นะเพราะว่าเมื่อกี้
ถ้ามาปีหน้านะเดี๋ยวเรา สาธิต
ครับ
การผสม เพราะ
ครับผม
วิธีใส่ปุ๋ยก็มันมีเทคนิคของมันเราปุ๋ยเราซื้อปุ๋ย15
ครับ
15มา
ครับ
มันก็มี15 NPK
ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่รองมีน้อย
ครับ
แล้วก็หาตัวรองที่เป็นน้ำครับ
ครับ
มามิกกับปุ๋ยเมล็ด
อ๋อผสมก่อน
กับเม็ดปุ๋ยอีกทีมาผสมแล้วก็โรย
ครับ ครับ
ไอ้ตัวนี้มันสุดยอดเลยครับ
มันจะได้ครบ
มันจะได้ครบครับครับ
นะสารอาหารครบ บางธาตุอาหารบางตัวนะครับธาตุปุ๋ยพืชเนี่ยต้องการในจำนวนน้อยแต่ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
นะถ้าขาดไม่ได้ถ้าขาดปุ๊บเนี่ย การเจริญเติบโตของเขาก็จะติดขัดปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอันนี้คือ อาจารย์จริงๆนะฮะอาจารย์ในเรื่องของวิธีการปลูกนะฮะการดูแลรักษาโดยจริงๆท่านผู้ชมเราไม่ได้พูดถึงว่าอาจารย์ที่ไปสอนมหาลัยนะอันนี้อาจารย์ปฏิบัติจริง <laughs> อาจารย์ลงมือจริงแบบนี้แล้วลงมือให้เห็นแล้วด้วยท่านผู้ชมผมดูต้นเล็กๆเนี่ยลองหาต้นเล็กช่วยกันนะครับต้นเล็กที่สุดในนี้มีต้นไหนบ้างที่มันไม่โตเท่าเพื่อนเนี่ย
เสมอกันหมดเลย
ยากนะท่านผู้ชม นี่เสมอกันหมดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าคุณมีความรู้มีประสบการณ์อย่างเดียวจะทำได้คุณต้องใส่ใจด้วย
ครับ
สำคัญนะฮะพ่อเลี้ยงคิดนี่แทบไม่ได้ออกจากสวนเลยท่านผู้ชม อยู่วนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับมันเกิดปัญหาตรงไหนบางทีมันต้องทันเหตุการณ์นะ
ครับ
แล้วถามว่าคุ้มค่ากับการลงทุนไหม ผมจะบอกอย่างนี้ท่านผู้ชม 12,000 ต้นของพ่อเลี้ยงคิดเนี่ย 12,000 ต้นแบบสวยๆแบบนี้นะ ต้นหนึ่งเนี่ยมูลค่านี่ประมาณ 10,000 บาท 1-20,000 บาท ก็ตกประมาณ120 ล้านบาทท่านผู้ชมมันอาจจะถีบขึ้นไป2เท่านี้ก็คือ240 ล้านบาท แต่ท่านผู้ชมฟังผมไว้นะและกรุณาติดตามด้วยติดตามว่า คนทำการเกษตรเนี่ยนะเกษตรกรทำการเกษตร แล้วได้เงินถึง100 ล้านบาทมันมีจริงในโลกนี้ไหม ติดตามนะครับผมก็ติดตามเหมือนกันทุกคนติดตามเหมือนกันในทางทฤษฎีมันทำได้ในทางปฏิบัติทำได้ไหม ในทางปฏิบัตินี่ตอนนี้ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วท่านผู้ชมเพราะต้นโตขนาดนี้แล้วเราเช็คทุกต้นเนี่ยเข้าแก่นแน่นอนเราดูแล้วนะ
น่าจะประมาณปีตอนนี้67ใช่ไหมครับ
ครับ
67 670 71เนี่ยเนาะเราคงมาขุดกันแล้วตรงนี้
ครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมแน่นอน
ครับ ขุดขายครับ
แล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
สมมติว่าขุดพ่อเลี้ยงคิด ไม่ต้องขุดเยอะก็ได้ ขุดสัก5ต้นขุดมุมนู้นตรงกลางมุมนั้นมุมนั้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วเอา5ต้นเนี่ยมาลองสุ่มดู5ต้นเนี่ยสุ่มชั่งน้ำหนักดูแล้วตีราคาดู
ค่ะ
ถ้ามันได้ต้นละ10,000 กว่าบาทเนี่ยจบเลยทั้งสวน
ครับ
แน่นอนไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วคราวนี้มันดีตรงที่ว่าคุณไม่ต้องรีบครับต้น18ปี20ปีในประเทศเวียดนามที่ผมพาไปดูต้นละ2 ล้านบาทนะ
ครับผม
ประมาณนี้ท่านผู้ชมต้นประมาณนี้2 ล้านบาท และ2 ล้านบาทนี่มีคนซื้อจริงด้วยนะครับคนที่ซื้อก็คือบริษัทหงมู่เวียดนามเป็นคนซื้อ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมในไทยเนี่ยถ้าเขาซื้อนะครับราคาอาจจะหลุดลงมานิดนึงเพราะว่ามันจะต้องมีค่าขนส่งค่าชิปปิ้งค่าภาษีนำเข้าภาษีส่งออกถ้าสมมติว่าต้นละล้านบาทเนี่ยคนไทยก็อยู่ได้แล้วนะ
ใช่
ต้นละล้านบาท
ค่ะ
10 ต้นก็10 ล้าน ถ้า 12,000 ต้นนะ ท่านผู้ชม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มัน error นะ <laughs> เดี๋ยวมันจะ error นี่เราไม่ได้ขายฝันเพราะว่า ทำยังไงที่จะให้รู้ได้ว่าเราไม่ได้ขายฝันอยากให้พ่อเลี้ยงคิดอธิบายถึงธุรกิจเนี้ย ธุรกิจไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศเวียดนามในประเทศจีนเข้าไปถึงไหนแล้วครับ
โอ้ยถ้าพูดถึงเวียดนามนี้เขาไปไกลกว่าเราเยอะนะ
ครับ
ทั้งด้านการที่เขาปลูก
ครับ
แต่เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาอาจจะไม่มีระบบเท่ากับ
ครับ
เรามีระบบที่ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าในด้านการแปรรูปนี่สิ
ครับสู้เขาไม่ได้เลย
แปรรูปไม้เนี่ยเขาเก่งมาก
สู้เขาไม่ได้เลย
อันนี้สุดยอดเลยยกนิ้วให้เขาเลยครับ
ต้องยกนิ้วให้
ครับ เขานอกจากเขาจะแปรรูปที่เวียดนามแล้วก็ส่งเข้าจีนเนาะ
ครับ
เราก็ไปจีนถ้าพูดถึงการปลูกไม้ฮวงลี่ที่จีนก็สู้เราไม่ได้
ครับ
แต่เขาอ่ะเขามีมานานไง
ครับเขามีมานาน
เขาก็ได้เปรียบเราเท่านั้นเองครับแต่ว่าคนไทยเราตอนนี้
ครับ
ยังไม่สาย
ไม่สายครับ
ที่จะปลูกต่อไปครับให้เริ่มณวันนี้ก็ได้ครับปีนี้ก็ได้ครับเริ่มเลยครับลงมือปลูกเลยครับเพราะว่าผมว่า
ครับ
มันไม่พอกับตลาดอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไร เรื่องไม้ฮวงหัวลี่โทรมาผมเลย
ครับ
ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเฒ่าแก่มาที่นี่ก็บอกว่า ไฮไลท์สำคัญคือคุณสร้างตาไม้ให้ได้
ครับ
ผมก็พยายามสุดอ่ะก็คือหากิ่งใหญ่ๆจะเห็นว่าบางกิ่งที่ผมตัดอ่ะผมพยายามจะสร้างตาไม้
ครับ
พอเราตัดกิ่งใหญ่ๆมันก็จะมีแขนงออกมา
ครับ
อย่าให้มีแขนง ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยจุดสำคัญอย่าให้มีทรงพุ่มหรือแขนงที่มันออกตามต้น
ครับ
ออกเมื่อไหร่แมลงปีกแข็งมาไข่ทันทีเลยต้องเอาแบบนี้นะครับ โล่งโจ้งแบบครับ
โล่งๆโล่งๆแบบนี้
แมลงก็จะมาน้อยครับ
โล่งๆแบบนี้
มันหาที่อยู่ยากครับ
ครับ
มาหาที่อยู่ยากอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญครับ
ครับ
ก็ทำไปรู้ไปผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้หรอกครับแต่ว่าโรงเรียนมันอยู่ที่สวนโรงเรียนเราอะเรามาทุกวันมันอยู่ตรงสวนนี่แหละคิดไปทำไปนะครับคิดไปทำไปครับแล้วก็ปรากฏการณ์เนี่ยที่นี่เป็นดินเหนียวปนลูกรัง ปีจากนี้ไปเขาจะโตไวมาก
ครับ
เดี๋ยวมันมีเทคนิคที่ทำให้เขาโตไวกว่านี้แล้วเราพร้อมขุดวันที่เดือนปีที่10ใช่ไหมครับที่เราคุยกันไว้ครับครับ
ครับผมใช่ครับ ก็ถ้าปีที่10นะครับพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยรอไว้ถึง12ปีก็ได้นะครับ15ปีก็ได้นะแล้วราคามันเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลน่าจะ2เท่านะฮะของ120ล้านบาท
ใช่เราเลือกตัดเอาค่ะ
2เท่า มันทำได้เลยตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่เกษตรกรทุกคนนะฮะรู้เลยว่ามันทำได้จริงแล้วมันยิ่งโตยิ่งแพงท่านผู้ชมนะฮะหรือบางทีอาจจะใครที่ปลูกแบบนี้นะครับอาจจะขุดต้นเว้นต้นและต้นที่เหลืออยู่ท่านผู้ชมขายต้นเว้นต้นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้อีกต้นหนึ่งเนี่ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงเนื้อไม้มันเยอะกว่าเดิมไปอีกท่านผู้ชม ที่เวียดนามเขาก็ทำแบบนี้นะที่จริงตั้งแต่ที่ผมไปดูแรกๆเลยเนี่ย6 ปี 7 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไปดูเนี่ยเมื่อ7 ปีที่ผ่านมาผมมีความฝันว่าวันหนึ่งเกษตรกรในประเทศไทยจะต้องมีสวนแบบนี้ อันนี้ความฝันของผมเป็นจริงนะตอนนี้เป็นจริงแล้วนะครับใครกลับไปดูคลิปย้อนหลังตั้งแต่ตอนที่เสื้อแขนกุดนะท่านผู้ชมตอนนั้นไปดูมันเหมือนกับคนเป็นนักคิดนักฝันเหมือนคนเพ้อเจ้อนะที่พูดออกมาว่า ไม้ที่มันแพงขนาดนี้ในประเทศเวียดนามในประเทศจีนเนี่ยในเกาะไหหลำเนี่ย อีกวันหนึ่งประเทศไทยต้องทำให้ได้แบบนี้ต้นเราเป็นหมื่นเป็นแสนนะต้นเราเป็นหมื่นบาทเป็นแสนบาทแต่ละต้น แล้ววันนี้มันก็สำเร็จนะพ่อเลี้ยงสีทน 4,000 ต้นพ่อเลี้ยงคิด 12,000 ต้น กี่ต้นครับพี่เอ
2,000 ค่ะ
2,000 พี่กุ้ง
1,500
รวมๆแล้วโอ้โหท่านผู้ชม <laughs> รวมๆแล้วจะเป็น 20,000 ต้นแล้วมั้งนะประมาณ 20,000 ต้นเฉพาะที่ยืนอยู่ตรงนี้ประมาณ 20,000 ต้นทำเงินเข้าประเทศไทยได้ไม่ต่ำกว่า200 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมเป็นการช่วยประเทศไทยนะในการที่เรามีประเทศไทยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างดินดีน้ำดี นะครับอากาศดีแสงแดดดีทุกอย่างดีหมดคนไทยทำการเกษตรเก่งมาก เป็นสิ่งที่ดีทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือปลูกแต่ของถูก
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวประเทศไทยไม่ใช่ดีทุกอย่างนะฮะสิ่งที่ไม่ดีก็คือปลูกของถูกแล้วไม่มีใครมาส่งเสริมแบบนี้ถ้าสมมติผมไม่พูดวันนั้นเมื่อ6 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้วผมไม่พาไปดูวันนั้นแล้วผมไม่ยืนหยัดในการที่จะบอกว่าตัวนี้มันแพงแล้วมันปลูกได้จริง ถ้าผมไม่ยืนหยัดไม่มีนะ วันนี้ไม่มีสวนอย่างนี้ ไม่มีการที่คนไทยยังจะต้องปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันปลูกปาล์มปลูกยางซึ่งไม่มีทางเลือกเลยเหมือนเดิม นะเราจะทำยังไงก็ต้องปลูกลำไยกันไป ตรงนี้อาจจะเป็นสวนลำไยเหมือนเดิมก็ได้ท่านผู้ชมนะหรือว่าจะเป็นสวนข้าวโพดหรือจะเป็นนู่นนี่นั่นซึ่ง10 ปีผ่านไปก็ยังมองไม่เห็นเงิน100 ล้านบาท10 ล้านบาทมองไม่เห็นเลย
อันนี้คือสวนยางพารานะครับ
ครับ
ไถทิ้ง
อ๋อไถทิ้งเลย
ครับ
ยางพารากี่ปีฮะ
ปลูกยางพาราไป ประมาณ5 ปี
5 ปี
แล้ว
ยังไม่ได้กรีดเลย
ผมไปเชียงรุ้ง
ครับ
ไปจีนกับพ่อสีโทนนี่แหละ
ครับ
ไปเห็นเขาปลูกยางพารา โอ้ยเต็มเขาไปหมดเลย
เขาเรียกว่า 2,000 กิโลเมตร 2,000 กิโลเมตรซ้ายมือขวามือยูนนานน่ะ
กลับมาไถทิ้งหมดเลย กลับมาไถทิ้งหมดเลย
คือจีนปลูกเองและจีนเป็นคนซื้อ
ครับ
จีนเป็นคนซื้อยางพารารายใหญ่สุดของโลกและจีนปลูกเองประมาณ
ครับ
2,000 กิโลเมตรซ้ายมือขวามือใน 12 ปันนาในยูนนานยางพาราล้วนๆแล้วเขาจะมาซื้อเราไหม เขามาซื้อแต่มาซื้อถูกเพราะอะไรเขามีเองนะฮะปัญหาแบบนี้แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไปเห็นแล้วที่จีนไปเห็นแล้วที่เวียดนามสู้เราไม่ได้แน่นอนวิธีการปลูกของเขาเพราะเขามันเป็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเขาเขาก็เลยไม่เห็นความสำคัญบางทีเขาปลูกกันไปมั่วๆจริงนะฮะ
ครับ
พวกเลี้ยงคิดเห็นเป็นทิวเป็นแถวไหม
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่มี เขาปลูกตรงไหนก็ปลูกแล้วปลูกชิดด้วยปลูกชิดกว่านี้นะครับปลูก3 เมตร2 เมตรบ้างยัง4 เมตรก็มีแต่ต้น4 เมตรมันก็โตนะครับพอขุดไปขายปุ๊บมันก็กลายเป็นมั่วไปเรื่อยอ่ะ มันไม่ได้เป็นตั้งใจทำแบบของเรานะฮะเราเนี่ยทำใหม่แล้วเรามีข้อดีอย่างนี้ผมจะบอกเกษตรกรนะครับว่าเรามีข้อได้เปรียบคือดินดีน้ำดี อากาศดีแสงแดดดีฝนก็ดี
ครับ
แล้วเรามีฤดู แต่ละฤดูต่างกันชัดเจนมันทำให้เวลาเกิดแก่นไม้เนี่ยแก่นไม้สีมันจะชัดเพราะมันชัดเจนแล้งคือแล้งจัดสีมันจะเข้ม ถ้าฝนตกตกจนมหาศาลสีมันจะอ่อนเพราะว่ามันเจริญเติบโตเร็วท่านผู้ชม แล้วสิ่งที่คนไทยมีอย่างหนึ่งก็คือคนไทยทำการเกษตรเก่งเก่งมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญกว่านั้นก็คือ พยุงไหหลำในประเทศจีนไม่เคยมาดูงานในประเทศเวียดนามเลย เพราะอะไรเขาคิดว่าพยุงไหหลำในจีนดีที่สุดในโลก แล้วไอ้เวียดนามก็มองว่าพยุงเวียดนามดีที่สุดในโลก พยุงไหหลำไม่ได้เรื่อง แต่คนไทยไปดูหมด
ครับ
ไปเอาข้อมูลความรู้จากพยุงไหหลำไปดูมาหมดผมนี่แหละไปเป็น20กว่าครั้งไหหลำนะแล้วทำไมต้องไปเวียดนามเวียดนาม20กว่าครั้งเพราะเวียดนามกับไหหลำมันไม่ยอมกัน นะใครก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งของโลกและมันมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไอ้นี่จะเป็นเบอร์หนึ่งอันนี้เป็นเบอร์สองในเรื่องไม้พยุงจริงในราคาในตลาดโลกเนี่ยตัวที่แพงที่สุดคือพยุงเวียดนามกับพยุงไหหลำ ถ้าไปถามคนเวียดนามเวียดนามก็บอกพยุงที่เวียดนามที่สุดแพงที่สุดดีที่สุดแต่เราได้มาสองอย่าง แล้ววันนี้นะครับเราพาไปดู ตั้งแต่เริ่มคลิปทางนู้นนี่พยุงไหหลำเหมือนยกเกาะไหหลำมาไว้ตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับข้ามถนนมาฝั่งนี้ข้ามอ่าวตังเกียมาท่านผู้ชมมาฝั่งนี้เราจะมาอยู่ที่พยุงเวียดนาม เพราะฉะนั้นเรามีสองอย่างแล้วมีกูรูผู้รู้แบบพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยเป็นอาจารย์ได้เลยนะฮะ เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเบอร์โทรขอเบอร์โทร
086ครับ491 5965ครับ
ครับ
086 491 5965
พ่อเลี้ยงสารการนะครับประธานเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แห่งประเทศไทยนะฮะอันนี้ฝากความหวังได้เลยนะครับพ่อผู้เลี้ยงคิดนี่รู้จริงทำจริงนะฮะแล้วเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเนี่ยสวนไหนสวยกว่านี้พาผมไปดูหน่อยนะครับ <laughs> ผมก็อยากไปดูเหมือนกัน
มันจะมีไหหลำไซส์ใหญ่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
อ๋อไหหลำไซส์ใหญ่